สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาดูตัวคริปโตนะรีวิวเทียบกับตัว Macro Economic หน่อยนะครับว่า ตัวตลาดคริปโตนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อต่ำลงไปได้อีกหรือเปล่านะผมจะดูเทียบกับ ข้อมูลได้หลายตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะโชว์ indicator สัก 2-3 ตัวนะเพื่อให้เพื่อนๆนำไปเป็นข้อมูลนะครับในการพิจารณาว่า เราอยู่ในจุดย่อที่ต่ำที่สุดหรือยังนะครับส่วนตัวผมแล้วนั้นเนี่ยผมคิดว่า Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนั้นเนี่ยยังจะสามารถ ย่อต่ำไปได้กว่าราคาที่เราเห็นอยู่ตอนนี้อยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมอาจจะผิดก็ได้นะครับซึ่งภาพรวมของตลาดคริปโตวันนี้เนี่ยตัว Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมาที่ประมาณ 20,000 นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะย่อสามารถที่จะย่อต่ำลงไปกว่านี้ได้นะครับ Ethereum ลงมาที่ประมาณ 1,300 นะก็ย่อต่ำมาประมาณ 8% นะครับตัว Cardano ย่อลงมา 7% นะตัว Solana ย่อลงมาอีกประมาณ 8% นะครับส่วนค่า Fear and Greed Index นั้นเนี่ยก็อยู่ที่เลเวลประมาณ26 นะก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น จากเมื่อวานนะแต่ว่าถ้าเทียบราคาตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ตัวที่เป็น Top 10 อื่นๆแล้วเนี่ยก็ เทียบกับเมื่อวานก็ย่อต่ำลงมานะครับจากเมื่อวานนะประมาณเกือบ 10% เหมือนกันนะ Solana ก็ประมาณ 8% นะ Polkadot 6% นะ ตัว Matic ประมาณ 10% นะครับ ลองดู indicator ต่างๆหน่อยนะว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนที่เฟดจะมีการประกาศ ขึ้นดอกเบี้ยนะในวันพรุ่งนี้นะครับลองไล่ดูในแต่ละตัวนะครับผมลองดูตัวโชว์ตัวนี้ก่อนนะครับก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ระยะเวลา30ปีนะก็คือตัวแท่งเทียนตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ตัวแท่งเทียนเนี่ยมันย่อต่ำลงมานะมันย่อต่ำลงมานะครับก็คือพันธบัตรรัฐบาล30ปีของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ต่ำลงนะที่ต่ำลงนะครับความหมายตรงนี้บอกถึงอะไรนะบอกถึงนะครับว่ามันมีเงินนะครับที่เข้าไปซื้อนะพันธบัตรรัฐบาล30ปีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากขึ้นนะครับมี demand มากขึ้นนะดังนั้นทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตรนั้นลดต่ำลงนะครับอันนี้มันจะกลับกันกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดหุ้นนะ Bitcoin แล้วก็ตลาดหุ้นนั้นเนี่ยถ้ามี demand มีคนเข้าไปซื้อมากขึ้นนะครับราคา ของตัวหุ้นหรือตัว Bitcoin นั้นเนี่ยหรือตัวคริปโตตัวอื่นนั้นเนี่ยจะสูงขึ้นนะแต่สำหรับพันธบัตรรัฐบาลนั้นเนี่ยถ้าเห็นย่อต่ำแบบนี้แสดงว่ามีเงินเข้าไปซื้อนะครับการที่มีเงินเข้าไปซื้อแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า เงินนะครับจะถูกเอาไปลงทุนนะใน ในสินทรัพย์ตัวนี้นะครับในพันธบัตรรัฐบาล 30 ปีนะเป็นระยะเวลา 30 ปีนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ามีเงินถูกเอาออกไปจากระบบนะแล้วก็นั่นหมายถึงเงินก็จะไหลออกจากสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตนะดูเทรนด์ตอนนี้แล้วนั้นเนี่ย มันก็ย่อต่ำลงนะตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 2022 นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยย่อต่ำมาเกือบ 17% แล้วนะถามว่า ย่อต่ำลงมาได้อีกไหมนะถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเดือนมีนาปี 2020 นั้นเนี่ย ตัวพันธบัตรรัฐบาลนั้นย่อต่ำลงมานะครับถึงประมาณ 53% นะอันนี้ในช่วง โควิดรอบแรกนะปี 2020 นะครับ แล้วก็ช่วงปี 2016 นะก่อนที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับก็ย่อต่ำลงมาอีก 30% นะดังนั้นถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับมีโอกาสย่อลงไปกว่านี้ไหมนะครับก็มีโอกาสนะการที่มันย่อลงไปกว่านี้หมายความว่าเงินนะครับก็จะไหลเข้าสู่พันธบัตรรัฐบาล 30 ปีนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากขึ้นนะ เงินที่ไหลมาจากไหนนะก็มาจากการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับทั้งตัว หุ้นนะครับแล้วก็ตัว Bitcoin นะเส้นสีส้มนั้นเนี่ยเป็น ตัว NASDAQ นะหุ้นเทคโนโลยีนะครับซึ่งก็มีความสัมพันธ์แทบจะโดยตรงเลยนะกับตลาดคริปโตนะครับถ้าตัวนี้ขึ้นนะตลาดคริปโตก็ขึ้นด้วยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นเทรนด์นะว่า ตัวแท่งเทียนเนี่ยถ้ามันขึ้นนะครับการที่แท่งเทียนพันธบัตรรัฐบาล 30 ปีวิ่งขึ้นแบบนี้นั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไม่มีคนนะ เอาเงินมาลงทุนนะ demand น้อยนะดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนก็เลยสูงนะครับ ดังนั้นเงินมันไหลไปไหนนะเงินมันก็ไหลไปสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างเช่นหุ้นนะจะสังเกตว่าทุกครั้งที่เทรนนะแท่งเทียนตรงนี้มันวิ่งขึ้นนะ เราก็จะสังเกตเห็นนะ ตัวหุ้นนะแล้วก็ตลาดรวมถึงตลาดคริปโตเนี่ยมันวิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะมันวิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเทรนตอนนี้เนี่ยถามว่ามันอยู่ในเทรนแบบไหนนะเทรนมัน เรียกว่าก็ย่อต่ำลงมานะครับย่อต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงเดือน June แล้วแหละช่วงกลางปีนะ หุ้นเองก็สะท้อนภาพ มาตั้งแต่นะครับตั้งแต่ช่วง ปลายปีแล้วนะที่ตัวตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตมันย่อต่ำลงมาเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ มันก็เป็น leading indicator เหมือนกันนะตั้งแต่ช่วง ถ้าเราดูตั้งแต่ช่วง September นะครับ ปีพันธบัตรนะ September จนถึงประมาณช่วง November เนี่ยพันธบัตรย่อต่ำลง 22% นะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยมีเงินนะเข้าไปลงทุนในพันธบัตร 30 ปีนะ ก็ ทำให้เงินไหลออกนะเราจะเห็นตลาดหุ้นย่อต่ำลงนะช่วงนี้ก็เหมือนกันนะ ดูเทรนด์แล้วเนี่ยผมคิดว่า ยังมีแนวโน้มนะที่ จะมีเงินนะไหลเข้าตัวพันธบัตร 30 ปีนะดังนั้นตัวนี้ก็เทรนน่าจะย่อต่ำลงมาอีกนะการที่เทรนตรงนี้ย่อต่ำลงมาอีกนะก็เป็นไปได้ว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะตัวหุ้นและตลาดคริปโตก็จะย่อต่ำลงมาอีกด้วยเหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าดูเส้นสีฟ้าข้างล่างเนี่ยก็คือตัวเงินเฟ้อนะตอนนี้ที่อยู่ประมาณที่ 9% นะครับ จะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งนะที่พันธบัตรมันย่อต่ำลงนะครับ ตรงนี้นะก็คือมีการขึ้นดอกเบี้ยแหละแล้วก็เงินเนี่ยก็ไหลเข้าพันธบัตรจะสังเกตว่าเงินเฟ้อลดลงนะเงินเฟ้อลดลงนะ มันก็จะเป็นเทรนด์แบบนี้นะ เงินเฟ้อลดลงนะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องมาดูนะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 9.1 นะ 9.1 ก็ต้องดูว่าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยพรุ่งนี้จะขึ้นเท่าไหร่นะก็น่าจะประมาณ 75 basic point นะแล้วก็รอบถัดไปต้องมาดูว่าเงินเฟ้อนั้นเนี่ย จะ ต่ำลงมากว่า 9.1 ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเทรนมันค่อยๆที่จะย่อต่ำลงมาได้นั้นเนี่ยผมคิดว่า ตรงกราฟตรงนี้ก็น่า จะวิ่งขึ้นนะพอวิ่งขึ้นแล้วเนี่ย นั่นหมายถึงมี demand ที่เข้าไปซื้อพันธบัตรระยะยาวน้อยลงนะเราก็น่าจะได้เห็นนะตัว ตลาดหุ้นนะแล้วก็ตัวคริปโตนั้นวิ่งขึ้นไปได้นะต้องดูเทรนตรงนี้นะ แต่เทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะ กว่าที่เงินเฟ้อจะลดลงได้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย มันย่อต่ำลงมาเยอะเหมือนกันนะ 53% ตอนนี้แค่ประมาณ 16% เองนะนี่ก็เป็นพันธบัตร 30 ปีนะลองดูพันธบัตรตัว 20 ปีบ้างนะตัว 20 ปีเมื่อกี้เอาเงินไปเก็บไว้ 30 ปีนะตัวนี้เอาเงินไปเก็บไว้ 20 ปีแล้วไม่เอามาลงทุนเลยนะ จะสังเกตว่าย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะนั่นหมายความว่า มีเงินนับเข้าไปซื้อตัวพันธบัตร อยู่นะช่วงนี้นะทั้งตัว 30 ปีนะย่อต่ำลงนะ 20 ปีก็ย่อต่ำลงนะมาดูตัว 10 ปีบ้างนะ 10 ปีเนี่ยก็ย่อต่ำลงเหมือนกันนะนั่นหมายถึงมีเงินนะที่เอาไปลงทุนในพันธบัตรที่จะเอาไปแช่ไว้ 10 ปีโดยไม่มาลงทุนเลยเนี่ย เพิ่มขึ้นนะทั้ง 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะ นั่นก็เป็น ตัวข้อมูลนะที่อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าตอนนี้เงินมันไหลไปทางไหนอยู่นะมันไปทางสินทรัพย์ เสี่ยงต่ำอยู่นะก็คือพวกพันธบัตรนะโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ตัวพันธบัตรในระยะยาวเนี่ยเช่นตัวพันธบัตร10 ปีเนี่ยมันควรจะให้ ผลตอบแทนที่มากกว่านะที่มากกว่าพันธบัตรระยะสั้นนะเช่นตัว 2 ปีตรงนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ถ้าเราเห็นพันธบัตรตัวระยะสั้นนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงนะ กว่าระยะยาวนะนั่นหมายถึงว่า นักลงทุนนะสถาบันที่ไปซื้อที่ไปลงทุนในพันธบัตรเนี่ยมองว่าในระยะสั้นนั้นเนี่ยไม่มีอะไรน่าลงทุนเลยนะแม้แต่พันธบัตร ระยะสั้นเองนะ นั่นหมายถึง มีความเป็นไปได้นะที่จะเกิดเศรษฐกิจซบเซานะในระยะ ในตามสถิตินั้นเนี่ยทุกครั้งที่ตัวพันธบัตรระยะยาวให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าระยะสั้นนั้นเนี่ย ในตามสถิติแล้วเนี่ยหลังจากนี้ประมาณ6 ถึง 18 เดือนเราจะได้เห็นเศรษฐกิจภาวะถดถอยนะครับ ถึงจุดนั้นเนี่ยเราถึงจะได้เห็น จุด bottom นะของสินทรัพย์เสี่ยงนะก็คือตลาดหุ้นแล้วก็ตัวตลาดคริปโตด้วยนะครับ มาดูตัวราคาน้ำมันบ้างนะแท่งเทียนนี่คือเป็นราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเองก็ย่อต่ำลงนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมาย่อต่ำลงนะครับดังนั้นก็แสดงให้เห็นนะว่ากิจกรรมทางธุรกิจนั้นเนี่ยมี demand การใช้น้ำมันที่น้อยลงนะเราจะเห็นว่าบริษัทต่างๆนะครับ ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเริ่มที่จะมีการ ระงับการจ้างงานแล้วเหมือนกันนะอย่างเทสลาอย่าง Google เองเนี่ยก็มีข่าวออกมานะว่ามีการที่จะระงับการจ้างงานนะดังนั้นถ้าเกิดราคาน้ำมันจะสังเกตนะราคาน้ำมันกับเงินเฟ้อเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับถ้าเกิดราคาน้ำมันมันย่อต่ำลงนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจมันจะเริ่มเรียกว่าซบเซานะเงินเฟ้อนะครับสิ่งผลดีที่ตามมาคือเงินเฟ้อย่อต่ำลงนะครับย่อต่ำลงผลเสียคือ ตัวเส้นสีส้มเนี่ยก็คือสินทรัพย์เสี่ยงหุ้นแล้วก็คริปโตก็จะย่อต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะครับอย่างตอนนี้นะ ปี 2018 นะที่เกิด สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะ น้ำมันย่อต่ำลงนะเงินเฟ้อโอเคผลดีก็คือเงินเฟ้อย่อต่ำลงนะครับเราได้มันได้อย่างเสียอย่างนะอันนี้เงินเฟ้อก็ ย่อต่ำลงนะครับ ตัวเส้นสีส้มก็ เรียกว่าย่อต่ำลงนะ สินทรัพย์เสี่ยงนะครับย่อต่ำลงนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมคิดว่าเราจะต้อง ดูกันต่อไปนะว่าไอ้ตัว 9.1 เนี่ยนะครับก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมันจะย่อต่ำลงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าดู indicator ต่างๆหลายๆตัวแล้วเนี่ยทั้งน้ำมันนะครับพันธบัตรระยะยาวเนี่ย มันย่อต่ำลงมาเลยนะโดยเฉพาะพันธบัตรระยะยาวเนี่ยเงินแสดงว่าเงินมันไหลไปตรงนี้แล้วนะผมคิดว่านักลงทุนสถาบัน ใหญ่ๆเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น ความหมายนัยสำคัญบอกเฟดในว่าทางพวกเขาเนี่ย ช่วยนะที่จะช่วยลดเงินเฟ้อด้วยแล้วนะโดยการที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนไปเก็บไว้ในระยะยาวนะ หนีจากสินทรัพย์เสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นราคาตัวน้ำมันเนี่ยย่อต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเส้นสีขาวเนี่ยเป็นตัวพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา3 เดือนนะอายุ3 เดือนนะสังเกตว่าพุ่งเลยไม่มี demand นะไม่มี demand นะไม่มีคนมาซื้อนั่นก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีคนมาลงทุนในระยะสั้นเลยนะ แม้แต่ตัวพันธบัตรระยะ สั้นนะของสหรัฐอเมริกานะ โอเคนั่นก็เป็น ภาพกว้างภาพใหญ่นะที่อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะมาลองดู indicator นะของตัว Bitcoin กันบ้างนะนี่ผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะตัว CPI นะว่ามันประกอบไปด้วย <coughs> ค่าอะไรบ้างนะตัว CPI นะเขาคำนวณมาจาก Energy นะพลังงานนะครับ แท่งสีเขียวตรงนี้นะก็สังเกตว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุดเลยนะตอนนี้นะรองมาก็คืออาหารนะแล้วก็สินค้าต่างๆ แล้วก็บริการต่างๆนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเส้นสีเขียวเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่เยอะเลยนะในการที่เอามาคำนวณตัวCPI นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเทียบกับค่าน้ำมันนะที่มันย่อต่ำลงนะครับ ก็เป็นไปได้นะว่ารอบถัดไปนะเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยอาจจะ ต่ำกว่า 9.1 ก็ได้นะเพราะว่าราคาน้ำมันมันย่อต่ำลง แล้วก็ราคาน้ำมันพลังงานนั้นเนี่ยก็เป็นสัดส่วน ที่เยอะเลยทีเดียวนะในการที่จะเอามาคำนวณตัวเงินเฟ้อนะของสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนตัว Core CPI เนี่ย จะไม่รวมตัวพลังงานนะก็คือจะเป็นเส้นประตรงนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมนะตัว Macro Economic นะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะมาดูตัวคริปโตบ้างนะมาดูตัว Bitcoin บ้างนะ Bitcoin ถ้าขึ้นนะเอาคอยก็ขึ้นด้วยอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เอาคอยทุกตัวนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยถ้าเงินมันไหลเข้าเนี่ยตัว Bitcoin ก็ขึ้นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเอาคอยก็จะวิ่งขึ้นตามนะมาดูตัว indicator ตัวนี้บ้างนะตัว Net Unrealized Profit and Loss นะหรือว่าชื่อย่อคือ NUPL นะครับ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ตัว NUPL นั้นเนี่ยอยู่ในโซน <coughs> สีฟ้าตรงนี้นะครับ สีฟ้าเข้มตรงนี้นะ ซึ่งการที่อยู่ในโซนสีฟ้าเข้มตรงนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็โชว์ให้เห็นนะว่า มันอยู่ในจุด bottom แล้วนะ ถ้าดูตาม indicator ตรงนี้นะของตัวราคาตัว Bitcoin นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในโซนสีส้มข้างบนตรงนี้นั่นหมายถึงว่าอยู่ในโซนที่ peak แล้วนะ ก็เป็นโซนหนึ่งที่บอกว่าเราอาจจะต้องขายแล้วนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ถ้าอยู่ในโซนนี้ก็เรียกว่าเป็นโซนที่สามารถที่จะเข้าซื้อได้นะ เพราะว่าเป็นโซนที่ต่ำแล้วนะ ถ้าดูเทียบกับปี 2020 นะโควิดรอบแรกนะ ก็อยู่ในโซนนี้เหมือนกัน ครั้งนี้เหมือนกันนะก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ตัว indicator ตัวอื่นๆนะตัว อีกตัวหนึ่งคือตัว Pulse Multiple นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่โชว์ให้เห็นว่าเราอยู่ในโซนที่ต่ำแล้วนะ ทุกครั้งที่มัน ตัว indicator ตัวPulse Multiple นั้นเนี่ยอยู่ในโซนสีเขียวนั้นเนี่ยก็ ชี้เห็นนะว่าเราอยู่ในจุดที่ต่ำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนนี้นะ จริงๆ มีโอกาสลงมาเรื่อยๆกว่านี้เหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับช่วงนี้ตอนนี้มันอยู่ประมาณช่วงนี้นะ อันนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้เห็นนะว่าโอเค เราอาจจะยังไม่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด แต่ก็มีโอกาสที่จะต่ำลงมาได้ ต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็อีก indicator ตัวหนึ่งนะที่อยากจะโชว์ให้เห็นก็คือตัว Bitcoin Percent Supply Profit and Loss นะ ซึ่งตัวเส้นสีส้มข้างบนนั้นเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์ ของตัว Bitcoin ที่ supply มาแล้ว ยังมีกำไรอยู่นะคนที่ถือยังมีกำไรอยู่นะส่วนเส้นสีแดงก็คือเปอร์เซ็นต์ supply ของ Bitcoin แล้วก็คนที่ถืออยู่ ขาดทุนนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าถ้า สองเส้นเนี่ยมัน cross กันนั้นเนี่ยก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่บอกให้เห็นเหมือนกันว่า บิตคอยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะเราไล่ดูตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเลยนะตั้งแต่ประมาณช่วงปี 2011 นะมัน cross กันตรงเนี้ยก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะ ช่วงปี 2015 นะมัน cross กันตรงเนี้ยบิตคอยก็อยู่ ช่วงนั้นเป็นช่วง bear market นะเป็นช่วงต่ำที่สุดของ bear market นะครับ ช่วงนั้นคือปี 2019 นะตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยก็ต่ำนะ อีกช่วงหนึ่งก็คือเดือนมีนาปี 2020 นะช่วงโควิดนะรอบแรกนะก็ต่ำนะตอนนี้ถามว่ามัน cross กันหรือยังนะมันยังไม่ cross กันนะครับมันยังไม่ cross กัน ถ้าดูตามอ้างอิงตาม indicator ตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ Bitcoin จะย่อต่ำลงกว่านี้ไหมนะครับก็มีนะครับก็มีนะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นข้อมูลประกอบนะครับการตัดสินใจนะไม่ใช่คำแนะนำทางการด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูกันนะครับ วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ